ตอนนี้เราอยู่ที่
จังหวัดเชียงรายค่ะ
ตอนนี้เราอยู่อำเภอพานเนาะ
ใช่อำเภอพานนี้ตอนนี้เรามากันที่วัดค่ะ
อืม วันนี้เราแวะมาที่วัดวัดหนึ่งนะครับ อยู่ในอำเภอพาน
ใช่ ใช่ค่ะ
วันนี้ชื่อว่าวัดป่าไผ่
วัดป่าไผ่ค่ะ
แต่เราเข้ามาเรายังไม่เห็นป่าไผ่เลยนะครับ
น่าจะเป็นชื่อวัดหรือเปล่าอาจารย์บอย
ก็ ก็เห็น ก็น่าจะใช่เห็นแต่ ทุ่งนาโล่งๆเนาะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า นี่ข้างหน้าทางเข้า ก็จะมี รูปปั้น สิงห์ นะครับ
ที่เราเห็นสะดุดตาพอเราเข้ามาในวัดเนี่ยค่ะ เราก็จะเห็นพญานาค สององค์นะคะ ซ้ายขวาสีทองนะคะ ไปเราเข้าไปกราบไหว้กันค่ะ
พญานาคสีทองสวย สีทองอลามครับ
องค์ใหญ่มากเลยค่ะ สีทองนะคะ อยู่ทั้งซ้ายทั้งขวานะคะ แล้วก็หันไปด้านนู้นนะคะ ยังจะมีอีกองค์หนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นสีขาว เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
ตรงนี้ก็ เป็นองค์สีขาวเนาะ
ตรงนี้นะคะเป็นศาลาของปู่พญานาคนะคะ ซึ่งแต่ละวัดเนี่ยก็จะมีพญานาค แล้วก็อยู่ที่ว่าแต่ละที่จะศรัทธา พญานาคกันมากน้อยแค่ไหน แต่ว่าพญานาคเนี่ยมีทุกวัดเลยใช่ไหม อืม
อันนี้ก็เป็นศิลปะแบบสวยงาม
ทางเหนือไหม
ใช่ออกทางล้านนา
เพราะว่า แต่ละที่พญานาคจะรูปทรงจะไม่เหมือนกันนะคะ ก็จะมีทางขอมที่เราเคยไปอะเนาะ มีทางขอม มีทางอีสานนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นทางล้านนาก็คือทางทางภาคเหนือนะคะ เดี๋ยวเรา ขออนุญาตเข้าไปไหว้พ่อปู่พญานาคราชกันนะคะ ขอพรข้างในกันค่ะ สิกขีนาคราช
ตอนนี้เราอยู่ที่ศาลา
ก็เป็นศาลาขององค์พ่อปู่พญานาคนะคะ แล้วก็
อืม
ที่นี่นะคะมีชื่อด้วยค่ะ ก็คือเขาจะเรียกองค์พ่อปู่ที่ด้านหลังของเราสองคนนะคะ คือองค์ปู่พญานาคราชมุขสิกขีนะคะ แต่ว่าที่นี่คือจะเป็น ปู่สีขาวนะคะ แล้วก็ยังมีอีกหลาย หลายปางเนาะ แล้วก็จะมีปู่ศรีสุโธด้วยนะคะ
เป็นรูปปั้นรูปปั้นน่าจะเป็นปั้นปูนสด
ใช่ค่ะ เราก็ อธิษฐานขอพรแล้วนะคะ เพราะว่า เขาบอกว่าที่นี่นะคะ ก็เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกสถานที่หนึ่งนะคะ ซึ่งใครที่เข้ามาก็จะขอพรแล้วก็จะประสบความสำเร็จในหลายๆคนเลยนะคะ เขาก็จะมากราบไหว้ขอพรที่ด้านหลังของเรานะคะ ในการขอพรต่อพ่อปู่นะคะ ก็คือจุดธูปที่นี่เจ็ดดอกนะคะ ในการ ขอนะคะ แล้วก็มีดอกไม้ให้อธิษฐานบอกชื่อเรานะคะ แล้วก็นามสกุลนะคะ แล้วก็ปักธูปอธิษฐานตามที่ใจสั่งเลยค่ะ ตามที่เรา
ตามที่เราต้องการ
ปรารถนานะคะ ห้ามโกหกนะคะ
ถ้า
ที่นี่คือห้ามพูดปดหรือว่าโกหกนะคะ หากสำเร็จเนี่ยก็ต้องกลับมาไหว้ปู่ทุกครั้งนะคะ ก็คือถือว่าเป็นบุญสัมพันธ์แล้วกันเนาะ
ใช่
ถ้า
ถ้าไม่เกินแรงกรรมหรือไม่เกิน
ใช่ค่ะ
ผลบุญเราสำเร็จแน่นอน
ก็ว่าจะขอรางวัลที่หนึ่งซะหน่อย
เอาน่าจะเกิน ตอนนี้เราก็มาสะดุดอยู่กับ
เศียรพญานาคนะคะ
อ่า อันนี้เป็นเศียรองค์ดำนะครับ
ซึ่งไม่เคยเห็นแบบนี้เลยอะค่ะ อันนี้ทำมาจากอะไรคะ
น่าจะเป็นหนังกองนะครับน่าหนังกองเพลงของทางวัดหรือเปล่าครับเพราะว่า
อืม
อ่าเป็นหนังกอง
อันนี้น่าจะทำมือนะคะ
ใช่ครับ
ทำเองกับมือเลยนะคะ
ตามประวัติเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเอาหนังกองแตกเนี่ยมาทำเป็นวัตถุมงคลเนี่ย จะเสริมในเรื่องของเกียรติยศชื่อเสียงครับเหมาะสำหรับ นักแสดงนะครับ
อ๋อ
ก็จะมีเขาก็จะมีเกจิหลายๆท่านที่ทำตะกรุดทำจากหนังกอง ตรงขวามือนี่เป็นเจดีย์ เป็น
ส่วนมากเขาก็จะบรรจุพระธาตุ เจดีย์พระธาตุ
อันนี้เป็น พระธาตุวัดป่าไผ่ ลองไปดูประวัติ
พระธาตุองค์นี้ชื่อพระธาตุสัมพันยูค่ะ อืม ก็ก่อตั้งตั้งแต่วันที่สามกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบหก แล้วก็ฉลองวันที่แปดกุมภานะคะ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าค่ะ เดี๋ยวนัตตี้เห็นองค์ท้าวนาคปกนะคะ จะใช่หรือเปล่าไม่รู้แต่สวยมาก เดี๋ยวเราเข้าไปดูเดินไปด้านหลังกันค่ะ ตีละครั้ง สักหน่อย
ตอนนี้เราก็มาสะดุดกับ ท้าวเวสสุวรรณ ซึ่งแกะสลักจากไม้เนาะ
ใช่ค่ะไม้ต้นเดียวเลย
นี่ อืม
ไม่แน่ใจว่าเป็นไม้อะไรนะคะ สวยงามมาก
ทำจากไม้
เพิ่งเดินมาเห็นเนี่ย เพิ่งเปิดไฟเอง
ตรงนี้คือ
อ๋อตรงนี้นะคะน่าจะเป็น เอ่อพระมหาจักรพรรดินะคะแต่ว่าเป็นนาคปกนะคะ พระพุทธรูปจักรพรรดินะคะ
เดี๋ยวเราจบคลิปนี้ไว้ที่ องค์พระมหาจักรพรรดิตรงนี้เนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราแวะไปที่ไหน เราก็จะถ่ายมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันอีก
ค่ะเพราะส่วนมากเราก็จะไปแต่ละที่ก็ส่วนมากจะเป็นวัดนะคะเผื่อใครที่ผ่านไปผ่านมาก็จะได้มากราบขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลในชีวิตนะคะวันนี้นัตตี้ก็ขอลา ไปแค่นี้ก่อนเจอกันในคลิปนี้นะคะสวัสดีค่ะ